นะครับบริเวณที่ผมยืนอยู่นี่ก็คือบริเวณของ ศาลาเทศบาลเมืองชลบุรีในปัจจุบันนะครับในอดีตก็คือศาลากลางจังหวัดชลบุรีนะครับก่อนที่จะย้ายไปอยู่ฝั่งทางโน้นนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายมือนะครับฝั่งซ้ายมือก็คือศาลจังหวัดชลบุรีรศหนึ่งสองเก้านะครับ ตามนี้เลยนะครับ รูปแบบของอาคารศาลจังหวัดชลบุรีรศหนึ่งสองเก้านี้นะครับ ก็คล้ายคลึงกับศาลจังหวัดเพชรบุรีและศาลจังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งอาจเป็นที่นิยมหรือเป็นแบบมาตรฐานที่ใช้ในการก่อสร้างอาคารศาลจังหวัดในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ การก่อสร้างอาคารสำนักงานของส่วนราชการแบบใหม่ ตามพระราชบัญญัติการปกครองท้องที่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ข้าราชการต้องปฏิบัติงานในสำนักงาน มีเวลาราชการที่จะให้บริการแก่ประชาชน และได้รับพระราชทานเงินเดือนเพื่อการยังชีพ มิใช่ทำงานที่บ้านเจ้าเมืองหรือบ้านข้าราชการเหมือนแต่ก่อน ดังนั้นเมืองต่างๆจึงต้องรีบสร้างสำนักงานหรือที่ว่าการของส่วนราชการต่างๆซึ่งอยู่ในตัวเมือง รัฐบาลได้วางแผนผังสร้างที่ทำการรัฐบาลของเมืองชลบุรีขึ้นใหม่ โดยสร้างตึกเป็นที่ทำการของศาลจังหวัดชลบุรีขึ้นเป็นแห่งแรก แล้วเสร็จเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม หรือรศ.หนึ่งสองเก้า และได้สร้างตึกทำเป็นศาลากลางจังหวัดชลบุรีขึ้นใหม่เป็นแห่งที่สอง แล้วเสร็จเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ หรือรศ.หนึ่งสามศูนย์ สถานที่ทำการของรัฐบาลแห่งอื่นๆก็ได้ทำการก่อสร้างขึ้นใหม่ทั้งหมด การสร้างสถานที่ทำการใหม่ที่กล่าวมานี้ได้วางแนวขึ้นใหม่ด้วย โดยสร้างถอยหลังห่างออกไปจากเดิมมาก เหลือแต่ที่ทำการไปรษณีย์โทรเลขคงอยู่ที่เดิมเพียงแห่งเดียว ดังที่เห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ สวัสดีครับ วันนี้เว็บเพจภาพเก่าเล่าเรื่องเมืองชลนะครับ ก็จะนำเสนอโบราณสถานแห่งหนึ่งของจังหวัดชลบุรี นั่นก็คือศาลจังหวัดชลบุรี รศหนึ่งสองเก้า หรือปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสามนะครับ สร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ในสมัยรัชกาลที่ห้า แล้วเสร็จวันที่ห้าธันวาคมสองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ในสมัยรัชกาลที่หก ทำพิธีเปิดเมื่อวันที่สี่มกราคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ เราไปชมรายละเอียดของศาลจังหวัดชลบุรี รศหนึ่งสองเก้าได้เลยครับ ศาลจังหวัดชลบุรี รศหนึ่งสองเก้า หรือพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ศาลจังหวัดชลบุรีเนี่ยตั้งอยู่ที่ถนนวชิรปราการนะครับตำบลบางปลาสร้อยอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ก็อยู่ใกล้กับหอสมุดแห่งชาติชลบุรี นะครับเยื้องๆกับหอพระพุทธสิหิงค์นะครับ ก็สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แล้วเสร็จเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และได้ทำพิธีเปิดเมื่อวันที่ สี่ มกราคม พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ โดยใช้แบบแปลนของอาคารศาลจังหวัดเพชรบุรีมาก่อสร้าง ต่อมาปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า ศาลจังหวัดชลบุรีได้รับงบประมาณสร้างที่ทำการศาลใหม่ แทนหลังเก่าที่คับแคบ สำนักงานเร่งรัดพัฒนาชนบทจึงขอใช้เป็นที่ทำการ และต่อมาสำนักงานสามัญศึกษาจังหวัดชลบุรีก็ได้ใช้อาคารเป็นสำนักงานจนถึงปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก จึงย้ายออกไป และก็ยังมีทางปีกด้านซ้ายของหลังอาคารนะครับ ก็ยังเป็นที่ทำงานของสำนักงานเลขาธิการสภาวัฒนธรรมจังหวัดชลบุรี นะครับอยู่ส่วนเดียวในช่วงนั้นนะครับปัจจุบันไม่มีแล้วนะครับก็เป็นสภาพที่เห็นนะครับ หลักฐานทางโบราณคดีที่สำคัญนะครับของศาลจังหวัดชลบุรี รศหนึ่งสองเก้า ก็เป็นอาคารก่ออิฐถือปูนชั้นเดียวอิทธิพลสถาปัตยกรรมแบบตะวันตก ตั้งหันหน้าไปทางทิศตะวันตก ด้านหน้าทำเป็นมุกยื่นแล้วชักปีกออกทั้งสองด้าน ตามแนวเหนือใต้ หลังคาเครื่องไม้ทรงปั้นหยา มุงกระเบื้องว่าว ส่วนหน้ามุกตอนบนยกขึ้นเป็นซุ้มแบบตะวันตก มีรูปตราแผ่นดินในสมัยรัชกาลที่ห้าอยู่ตรงกึ่งกลาง ตกแต่งด้วยลวดลายปูนปั้นเสาประดับผนังบัว และแถบเส้นแบบตะวันตก อักษรปูนปั้นชื่ออาคารศาลจังหวัดชลบุรี ส่วนด้านซ้ายนั้น ก็เห็นลางๆว่าศาลเมืองนะครับอ่านว่าศาลเมือง ส่วนด้านขวาเนี่ย ก็จะเห็น ลางๆเหมือนกันว่ารศหนึ่งสองเก้านะครับก็ตรงกับปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสามนะครับรศหนึ่งสองเก้าก็ รัตนโกสินทร์ศกนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปีนะครับ ใต้แผงซุ้มหน้าอาคารทำเป็นซุ้มโค้งจำนวนห้าซุ้ม โดยซุ้มโค้งด้านข้างทั้งสองด้านย่อมุกลงไปเล็กน้อย ตอนบนก่อทึบ ตกแต่งด้วยลายใบไม้ ดอกไม้แบบตะวันตก มีบันไดขึ้นลงตรงกึ่งกลาง ห้องด้านหน้าอาคารเป็นระเบียงโปร่ง มีราวลูกกรงกั้นระหว่างเสา ด้านในเป็นห้องพิจารณาคดีและห้องทำงานธุรการ บานประตูหน้าต่างไม้แบบบานลูกฟักสามตอน เหนือกรอบวงกบมีช่องระบายอากาศเป็นบานเกล็ดไม้ และไม้ระแนงตีไฟกัน ฝ้าเพดานของเดิมเป็นฝ้าไม้กระดาน ด้านข้างเดิมมีระเบียงโปร่งลักษณะเดียวกันกับด้านหน้า ต่อมามีการต่อเติมดัดแปลงก่อผนังขึ้นใหม่ ใส่หน้าต่างกระจกเพื่อเพิ่มประโยชน์ใช้สอย ผนังอาคารเดิมก่ออิฐฉาบปูนหมัก ขัดปูนตำสีเหลือง ผนังด้านข้างใต้ชายคาลงมา หกสิบ เซนติเมตร มีปีกนกยื่นออกมาคลุมส่วนเดิม เป็นระเบียงด้านข้าง ที่แผงคอสอง มีช่องแสงรูปโค้งคล้ายหน้าต่างติดกระจก ขนาดความกว้าง สี่สิบสอง เซนติเมตร ความสูง สี่สิบเก้า เซนติเมตร แบ่งออกเป็นช่วงเสาละสามช่อง ในส่วนของปีกอาคารทั้งสองด้านทางเหนือและใต้นั้น เป็นส่วนที่มีการก่อสร้างขึ้นเพิ่มเติมในระยะหลัง กรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานศาลจังหวัดชลบุรี รศหนึ่งสองเก้า ในราชกิจจานุเบกษาเล่มหนึ่งหนึ่งแปดตอนหนึ่งสองสี่ง ลงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พื้นที่โบราณสถานประมาณ สองไร่ สามงาน หกสิบสี่ ตารางวา ประวัติศาลจังหวัดชลบุรี ของท่านสำราญศรีประสาท อาคารที่ทำการหลังแรกเป็นอาคารเรือนไม้ ไม่ปรากฏหลักฐานว่าสร้างเมื่อใด แต่ก็พอจะทราบได้ว่าต้องสร้างขึ้นก่อนหรือไม่ก็ ในปีรศหนึ่งสองหนึ่ง และต่อมาในปีรศหนึ่งสองแปดอาคารที่ทำการศาลได้ชำรุดทรุดโทรมไปมาก ไม่เหมาะที่จะใช้เป็นที่ทำการศาลได้อีกต่อไป การก่อสร้างอาคารที่ทำการศาลเมืองชลบุรีขึ้นใหม่เป็นหลังที่สอง เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม รศหนึ่งสองแปด ในวงเงินค่าจ้าง สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท กำหนดแล้วเสร็จตามสัญญาภายใน สิบ เดือนหรือ สามร้อย วัน โดยใช้แบบแปลนของอาคารศาลเมืองเพชรบุรี ที่ได้ก่อสร้างเมื่อรศหนึ่งสองหก เป็นอาคารตึกชั้นเดียว อาคารศาลหลังนี้ได้ก่อสร้างขึ้นในที่ดินราชพัสดุ อยู่ระหว่างสำนักงานที่ดินจังหวัดชลบุรีกับเทศบาลเมืองชลบุรีปัจจุบัน ได้ปักผังก่อสร้างเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม รศหนึ่งสองเก้า และได้ดำเนินการก่อสร้างต่อมาจนแล้วเสร็จในวันที่ ห้า ธันวาคม รศหนึ่งสองเก้า อาคารศาลจังหวัดชลบุรีหลังที่สองนี้ได้ทำพิธีเปิดเป็นทางการเมื่อวันพุธที่ สี่ มกราคม รศหนึ่งสองเก้า เวลา สี่โมง ยี่สิบห้า นาที นะครับ จากบทความนี้นะครับ ปีรศอาจจะคลาดเคลื่อนนะครับ บางตำราบอกว่ารศหนึ่งสองแปดนะครับ ในนี้เขียนไว้ ก่อสร้างเมื่อ สิบสอง พฤษภาคม รศหนึ่งสองเก้า แล้วก็แล้วเสร็จ ห้า ธันวาคม รศหนึ่งสองเก้า แต่มาเขียนว่าพิธีเปิด สี่ มกราคม รศหนึ่งสองเก้า นะครับ ก็เลยคาดว่าจะมีการพิมพ์ผิดนะครับ อันนี้ละไว้ในฐานะความเข้าใจ นะครับ มีการซ่อมแซมใหม่เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า หรือ ยี่สิบหก ปีผ่านมา แล้วเสร็จวันที่ สิบ มีนาคม พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ในวงเงิน หกร้อยยี่สิบห้า บาท และในปี พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า รัฐบาลมีนโยบายที่จะเปิดดำเนินงานศาลแขวงขึ้นในส่วนภูมิภาคที่เป็นจังหวัด ก็ได้งบประมาณมาต่อเติมอาคารที่ทำการของศาลจังหวัดชลบุรี โดยเสริมปีกทั้งสองข้างของศาลจังหวัดออกไปเป็นห้องพิจารณา ศาลแขวงชลบุรีเปิดดำเนินการในวันที่หนึ่งมิถุนายน พศสองพันห้าร้อย ภายหลังอาคารศาลจังหวัดก็คับแคบนะครับ ไม่สะดวกแก่การปฏิบัติราชการ ประกอบกับตัวอาคารศาลก็ได้ชำรุดทรุดโทรมไปทุกวัน และในปี พศสองพันห้าร้อยแปด ศาลแขวงชลบุรีได้รับงบประมาณสำหรับสร้างศาลแขวงชลบุรีขึ้นใหม่ และสร้างเสร็จในปีนั้น ก็ได้ย้ายที่ทำการศาลออกไปจากตัวศาลจังหวัดชลบุรี และในปี พศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ศาลจังหวัดชลบุรีก็ย้ายมาอยู่ที่ข้างศาลากลางจังหวัดชลบุรีหลังใหม่ เป็นอาคารศาลจังหวัดชลบุรีหลังที่สาม ได้ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารที่ทำการเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสิบสี่ ศาลแขวงชลบุรีเนี่ยได้ย้ายไปที่ข้างวัดสวนตาลนะครับ ก็เป็นวัดในสมัยกรุงศรีอยุธยา ปัจจุบันนี้เป็นวัดร้างนะครับ และเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีก่อน ศาลแขวงเนี่ยได้ย้ายไปที่ข้างศาลจังหวัดชลบุรีและพื้นที่ตรงศาลแขวงเดิมเนี่ย ปัจจุบันก็คือสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดชลบุรีนะครับ ขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูล หอสมุดแห่งชาติชลบุรี หนังสือรวมเรื่องเมืองชลเล่มหนึ่ง ชลบุรีในอดีต ยุวพุทธิกสมาคมชลบุรี ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม ตอนต่อไปเราจะนำเสนอโบราณสถานโบราณวัตถุของจังหวัดชลบุรีเรื่องอะไรนั้น ติดตามในเว็บเพจภาพเก่าเล่าเรื่องเมืองชล หรือตำนานพระรถเมรีพนัสนิคมนะครับตอนนี้จบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
homelandchonburi ดอท คอม ศูนย์รวมบ้านมือสองคุณภาพ แห่งแรกของจังหวัดชลบุรี ค้นหาบ้านและที่ดินจังหวัดชลบุรีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท homelandchonburi ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท ชล property ดอท คอม